ขอสวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้พาพี่น้องมาชมหนองหารพี่น้องมื้อนี้ หนองหารบ้านเฮาเนาะสกลนครเนาะ ใครมาโรงพยาบาลนี่ต้องเห็นรถหนองหารนี่ คำไผบ่มาเนาะ มาโรงพยาบาลบ่เห็นหนองหารนี่เป็นไปบ่ได้ต้องได้เห็นพี่น้อง มื้อนี้มาย่างเที่ยวถ่ายคอนเทนต์ในลาวเล็กนี่พี่น้อง บ่เคยย่างมาเทื่อเนาะหม่องนี้ ครั้งแรกได้บุค่าก็ได้มาย่างลาวเล็กหนองหาร เรือก็ท่องเรือท่องเที่ยวเขาเจ้ากำลังมาพอดี เขาเจ้ามาแต่เที่ยวดอนสวรรค์เนาะ ถามเพิ่นอยู่เมื่อกี้เนี่ย คนละร้อยเพิ่นเว้าเรือเรือโซเฟอร์เพิ่นพาไปเที่ยวดอนสวรรค์ พัดนัดเดียวกับลุงประจนว่าวันที่สามสิบเอ็ดจังไปเพิ่นเว้าไปแต่เช้าว่าซั่น มื้อนี้ผู้ข้ามาโอ้ยเที่ยวหลายหม่องมื้อนี้ไปเที่ยวหลายหม่อง พระเจ้าก็ใส่ชุดชูชีพกู้คนได้พี่น้องไอ้พวกมาแต่เที่ยวดอนสวรรค์เนาะ มื้อนี้ผู้ข้าเปลี่ยนบรรยากาศไปหลายหม่องพี่น้องมื้อนี้ไปวัดธาตุชุมก็ไปพี่น้อง ไปสระพังทองก็เข้าไปคือกันได้สระพังทองก็เข้าไปมื้อนี้เลยมาถ่ายทางนี้เบิ่งที่ทิวทัศน์มันงามพี่น้องตอนแลงๆเนาะใกล้สิค่ำตะเวนก็ยังสูงเติบพี่น้องเลยเลยมานะมาย่างเที่ยวเบิ่งมื้อนี้มาเที่ยวมาถ่ายคอนเทนต์โดยตรงพี่น้องมื้อนี้หนองหานเนาะให้บ้านเมืองผู้ติดตามผู้ข้าได้เห็นเนาะหนองหานเป็นแบบใดเนาะตอนนึงไปถ่ายฝั่งพุ่นครับไปทางไปทางสวนพระแดงนางไอ่ได้บาดนี้คว้ามาทางนี้บาดนี้หม่องนี้แฮ่งเป็นตาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นลาวเล็กเป็นลาวเล็กเขาเขาเจ้าเฮ็ดคักขนาดผู้ข้าเลยมาถ่ายทำคลิปวิดีโอเนาะให้พี่น้องเบิ่งว่าหนองหานเฮามีความสวยงามได้แม่นไผอยู่ประเทศใดก็เห็นเนาะพี่น้องป๋าทองคำถ่ายทำวิดีโอส่งงานเนาะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะผู้ติดตามผู้ข้าเนาะเบิ่งแต่ป่าเขาเบิ่งแต่เหวเบิ่งแต่ถ้ำแล้วก็มันก็เกิดความเบื่อหน่ายก็เป็นเนาะมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งหนองหานพี่น้อง ได้ยินเสียงนกเขาได้ฮ้องอยู่ นกเขาก็ฮ้อง นกเขาหลายได้แถวนี้พี่น้องเอ้ย แถวหนองหาน นกเขาคุมื้อนี้ คนก็บ่ได้ค่อยกินมันนะ บ่คือแต่กี้เด้ แต่กี้สิโอ้ย ปืนมันหลายเนาะ คุมื้อนี้บ่คือเก่าเด้ เจ้านายเพิ่นเคร่งครัด ไปไสก็ได้เชื่อง ไผมีปืนแก๊ปตามหมู่บ้านก็ได้ ลุงประจนเพิ่นท่าอยู่พุ้นละทางเมือ ผู้ข้าก็จะมาถ่ายทางนี้ก่อน เส้นทางผู้ข้าถ่ายไปก็มีแต่กล้องวงจรปิดพี่น้องหลายเลย กล้องวงจรปิดเพิ่นก็เป็นระยะระยะได้เห็น กล้องเขาเจ้าติดไว้เนาะ กล้องวงจรปิดในเขตนี้เนาะ ผู้ข้าย่างมานี่ก็บ่มีไผ โอ้ บรรยากาศโรแมนติกขนาด บ่มีเพ่นพ่านเลย บ่มีไผมาเลยเนาะ ทางย่างทางเว้าไปผู้เดียว อาศัยท่านผู้ชมแล้ว เบิ่ง เบิ่งผู้ข้าเว้า แล้วก็แสดงการเว้าจาเนาะ พากย์ไปพร้อมถ่ายไปนำนะพี่น้อง ย่างมานี่ก็ไกลเติบเลยพี่น้องนะ บ่ได้ไกลนะ ย่างมานี่ก็ได้ พู้นแล้ว ย่างไปจนสุดลาว ผู้ข้าสิย่างกลับเนาะ แต่ไกลก็เป็นหนองหานเนาะ มันเป็นดอนเป็นดอนอยู่ จักมันสุดส่ำใด อันนี้ราวเหล็กนี่ก็ได้ ผู้ข้าก็ย่างไปเรื่อยๆ เพราะหม่องนี้บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ เคยมาเห็นอยู่แต่บ่เคยมาแถวนี้ มื้อนี้มีโอกาสได้มา เป็นหยังจั่งมา เพราะว่าผู้ข้ามาในจุดนี้เนาะ มาถ่ายคอนเทนต์ มาเฮ็ดยูทูบนี่ ได้มาพี่น้องเอ้ย มาได้ใด ไผบังคับ เพิ่นให้มาจุดนี้โลด เพิ่นให้มา ผู้ข้าก็ได้ ซั่นสิบ่พ้อ เพิ่นละมา แจ้งมาก็ไปทางอื่นหมดแล้ว เพิ่นบ่ได้มาทางนี้ ผู้ข้าได้ ป๋าทองคำ แม่นไทในอ่างเบิ่งคลิปผู้ข้าก็ เขาก็สิเชื่อแล้ว แม่นอีหลีบ่มาอีหลีแล้วว่าซั่น เพิ่นไปทางอื่น อันนี้ มานี่ ได้พาให้พี่น้องเบิ่งหนองหานเนาะ มาทางนี้ เสียงน้ำพี่น้องพุ่น เสียงน้ำมันไหลออกมาทางพุ่นแล้ว มาทางสระพังทองพุ่นแล้วน้ำนี่เบิ่งซิ โอ้ มานี่ใกล้เติบเลยพี่น้องเอ้ย ไกลพอสมควรแล้วเนาะ ย่างมาเที่ยวนี่ก็ได้ ทาง โอ้ มีโค้งพุ้นอีกเนาะ โอ้ โค้งพุ้นอีกเด้อพี่น้องเอ้ย ผมบ่เคยมา บ่จนพากันแนมเบิ่งผู้ข้าจะแต่ไกลพุ้นเนาะ เห็นอยู่ย่างอยู่พุ้นเนาะ โอ้ ไปสุดหม่องนั้น เห็นแล้วผู้ คือสิบ่ไปดอกพี่น้องเอ้ย ขี้คร้านย่างแล้วบาดนี้ ย่างมานี่ว่าก็บ่ได้ไกล อันนั้นจักไปสั่งเขาเจ้าหม่อง หม่องเขาเจ้าเชียร์ อันให้คะแนนแข่งเรือหรือบ่นะ เขาเจ้าแข่งแล้วเมื่อวานนี้เนาะ ทางเขาเจ้าเว้าสิแห่ปราสาทผึ้งวันที่เท่าไหร่ สิบหกหรือ สิบเจ็ด นี่แหละ เขาเจ้าเว้า สิบเจ็ด บ่นี่ล่ะ สิบเจ็ด คือว่า ประมาณนี้ล่ะ เว้าบ่แน่นอนเนาะ ทางเขาเจ้าเว้า บ่ สิบหก กับ สิบเจ็ด ผู้ข้าปล่อยคลิปไปเมื่อวานนี้ว่าวันสิบแปด มาทางเขาเจ้าบ่แม่นเด้ เพราะว่า ใดๆก็จบคลิปพอเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ มันหึงแล้ว